อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะครับของทีมงานโฟร์แฟนที่ขยันขันแข็งและเราก็เพิ่งมา
จักรแลเปียกครับ
นัดใกล้ไปแล้วนะ เต้นจากเก้าอี้แล้วเนอะ
เปิดแฟลชหน่อยวะเปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชหน่อย เปิดแฟลชเปิดแฟลชใส่กล้องเปิดแฟลชใส่กล้อง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มาถึงที่สุขสเตชันแล้วนะครับที่จัดงาน meeting ของพี่โฟวันนี้นะก็มาจัดสถานที่กันตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลยนะครับมาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนเลยนะอันดับแรก สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะครับของทีมงานโฟร์แฟนที่ขยันขันแข็งแล้วเราก็เพิ่งมาไปไปไปเดี๋ยวไปช่วยงานก่อน ทุกคนครับแล้วก็เราขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้าและเป็นสถานที่จัดงาน meeting ของเราอ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้คือยังไม่ได้ตกแต่งนะ เป็นที่เขาเซตไว้เป็นที่นั่งต่างๆ ใดๆหน้าเวที เดี๋ยวมาดูกันว่าจัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แดดร้อนมากตอนนี้
จักรแลเปียกครับ
ในส่วนของโต๊ะลงทะเบียนนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เฟิร์นพี่ปาล์มกำลัง โอเค วันนี้อากาศ ดี ดีมากอ่ะไป ในส่วนของทีมงานจัดเต็นท์นะครับมีพี่เบียร์พี่ปุ๋ยพี่เต้ยเป็นยังไงเป็นไงทางนี้อ่ะไหนพูดกับกล้องสักหนึ่ง
คอนเซ็ปต์ดีมาก
คอนเซปต์ดี chill เนาะ chill เลยอ่ะโอเคตามนั้นเลย เอาละครับทุกคนนี่ก็อีกห้านาทีจะบ่ายสามแล้วนะครับงานก็ออกมาประมาณนี้เนาะจัด meeting ครั้งล่าสุด Over the Rainbow ยี่สิบสามพฤศจิกาหกสองนี่คือไม่ได้จัดมาสามปีปีนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับเดี๋ยวพี่โฟมาแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนกำลังขึ้นมาลงทะเบียนแล้วไปดูกันเลย
ปาล์ม ไปเร็ว
ปาล์มปาล์ม
เล่นให้เด็กเขาดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเออมาแล้วมาแล้ว
ได้
ไปโอ๊ย
ไปแล้วเหรอ
ไปเลยเต้นด้วย เมื่อเรา ในอีปุ๋ยว่าแต่เต้นกูเห็นเลยเมื่อกี้เต้นไม่ได้สนใจเก้าอี้เลย
ไปกันต่อเลย
เอวหน่อยเอวหน่อยเอวใส่มาหน่อย
โดนัทใกล้ไปแล้วนะ
เต้นกับเก้าอี้แล้วเนอะ
สองคนใช่ปะ
ไม่ไม่เดี๋ยวคนคนคนเดียวสิ
คนเดียวสองคนให้ไป
เออไปด้วยเออ อุ้ยอุ้ยคุณเกรงใจกันนะมึงเมื่อกี้ถ้าจะเป็นกูอ่ะกูผลักไปเก้าอี้ไปแล้วนะ
ได้รางวัลให้ดูขอบคุณนะคะ
ฉันก็แค่เธอ
เปิดแฟลชหน่อยวะเปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชหน่อย
น้ำตาต้องมาแล้ววะ
เปิดแฟลชเปิดแฟลชใส่กล้องเปิดแฟลชใส่กล้อง
เธอรู้ไหมและมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมาก
สนุกมาก
สุดยอ
เอ
ด
อเดี๋ยวไปดูใน vlog พี่โฟ
ปีหน้ายังมีอยู่ปะ
ปีหน้ามีซี่
มีคนมาปะ
คนอยากมาเดี๋ยวคนเม้นต์กันเต็มเลยคอยดูในเม้นต์
เจอปีหน้า
เจอปีหน้าเจอปีหน้าอ่ะพี่หญิงยังไงวันนี้ยังไง
วันนี้ยังไงก็สนุกอยู่
สนุกใช่ไหมเฮ้ยสนุกอยู่แปลว่าไม่
สนุก สนุกไม่สนุกแฟนคลับโทรมาเยอะมากเลยอะงง
ใช่ใช่งงมากนี่ไงนี่ไง
คน
คนเยอะแยะเลยเป็นหลักฐาน
อันเนี้ยกลับกันไปบ้างแล้วนะเออจริงๆอะเยอะกว่านี้น่าจะ
ใช่ใช่
เป็นหลักพัน ถึงไหมไม่ถึงเหรอ
ถึง
ไม่สะดวกเหรอ
เออตามนั้นแหละ
แต่สนุกสนุกปีหน้าเอาอีก
เต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบให้สิบ
เออขนมมาเพิ่มเหรอพี่เต้ย
ของกินโคตรเยอะ
เออเป็นไงวันนี้งานเป็นไง
เราถามบ้างครับพิธีกรเป็นไงบ้างวันนี้
พิธีกรเหนื่อยเหนื่อยแบบจักรแลเปียกตั้งแต่ตอนจัดงานแล้วจะบอกให้
ไปรอดูเบื้องหลังนะเดี๋ยวแอบขโมยฟุตฟุตพี่โฟ
เออเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้กูเลยตอนเป็นพิธีกรอ่ะ
กูก็ลืมท่า
เออเจวันวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกที่มาร่วมงาน
ไม่บอก
เอ้าบอกหน่อยเถอะไหว้ละไหว้ละบอกหน่อยเถอะ
ดีค่ะ
ดี
รู้สึกดีมากได้เจอน้องๆที่แบบเจอกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะสำหรับบางคนอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องๆหน้าใหม่ที่เพิ่งมาเป็นน้องๆที่แบบอาจจะดูคอนเสิร์ตหรือว่าดู YouTube พี่โฟแล้วก็ตามมาเป็นปีแรกอะไรเงี้ยก็เยอะแล้วก็สำหรับหน้าเก่าๆก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานบางคนก็มีลูกมีเต้าหอบลูกหอบเต้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปีหน้า
สนุก
ปีหน้ายังไง
ปีหน้าขอให้ทุกคนที่มีลูกแล้วหอบลูกมาด้วย
มาอีกโอเคครับโอเคขอบคุณเจวันครับเรียกถึงงานวันนี้หน่อยครับ
เฮ้ยอันนี้ vlog เดี่ยว vlog เดี่ยวเองเฮ้ย ซ้อนกองซ้อนกองอันนี้เป็นซ้อนกองเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณโฟร์แฟนทุกคนมากๆเลยนะ ที่มากันเยอะขนาดนี้แล้วก็อุ้ย
แล้วก็ Khundonut ด้วยที่รับบทพิธีกรแล้วหนึ่ง
ทำได้ดีไหมครับวันนี้
ทำได้ดีมากดีกว่าทุกปีเพราะทุกปีฉันจะเหนื่อยกว่านี้เยอะมาก
โอเค
ปีนี้เริ่มเก่งแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเค ก็ติดตามนางต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้นางกำลังจะเป็นเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีดูจากทรงผม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
หิวข้าว
ขอบคุณครับ
หิวข้าว
อุ้ย
หิวข้าวแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวนางฟ้องนัดหรือเปล่า นี่นะฮะทีมงานนะฮะ นี่นี่นี่เอาพี่ปอพร้อมสัมภาษณ์หรือยังครับ เอาเอาอะไรวะ